Star Wars Jedi Survivor เกมนี้เนี่ย น่าจะเป็นเกมที่ดีที่สุดจากซีรีส์ Star Wars อีกหนึ่งเกมนะครับ เพราะนี่คือภาคต่อของเกม Star Wars Jedi Fallen Order สุดยอดเกม Star Wars ที่วางจำหน่ายเมื่อปี สองพันสิบเก้า นะครับ ซึ่งเรื่องราวในภาค Fallen Order เนี่ย จะเกิดขึ้นหลังจากภาพยนตร์ Star Wars ภาค สาม สาธารณรัฐกาแล็กติกถูกเปลี่ยนเป็นจักรวรรดิเรียบร้อย เหล่าอัศวินเจไดมากมายถูกกวาดล้าง และพระเอกของเราคือเจไดพาดาวันหนุ่ม ที่ชื่อว่าแคลแคสติส เขาคือหนึ่งในเจไดที่เหลือรอด เรื่องราวในภาค Fallen Order เนี่ยจะเป็นการผจญภัยของแคลในช่วงที่เป็นพาดาวันฝึกหัด ซึ่งในภาคก่อนหน้าเนี่ยเรื่องราวและตัวเกมก็สนุกมากเลยนะ และหลังจากนั้น ห้า ปีจึงเข้าสู่เรื่องราวของภาค Survivor ซึ่งเป็นช่วงเวลาก่อนภาพยนตร์ภาค สี่ นับเป็นช่วงเวลา เก้า ปีก่อนที่ลุคสกายวอล์กเกอร์จะได้ออกโรง ซึ่งในเวลาช่วงนี้เนี่ยมีตัวละครสำคัญหลายตัวที่กำลังโลดแล่นอยู่นะครับ อย่างเช่น โอ บี วัน และ Darth Vader ไม่แน่ว่าเราอาจจะได้เจอสองคนนี้ในเกมภาค Survivor ก็ได้นะครับ และสำหรับแคลแคสติสพระเอกของเรา ตอนนี้เขากลายเป็นอัศวินเจไดเต็มตัวแล้วครับ ลีลาการต่อสู้จะต้องเหนือกว่าตอนที่เป็นพาดาวันหนุ่มในภาคก่อนหน้าอย่างแน่นอน รูปแบบการเล่นของภาค Survivor ก็ยังคงเหมือนภาค Fallen Order ครับ ออกผจญภัยบุกทะลวงฟันไปข้างหน้าด้วยสไตล์การต่อสู้แบบอัศวินเจไดจะเห็นได้ชัดว่าพลัง Force ของแคลเนี่ยเหนือกว่าเดิมนะครับ เขาสามารถจับพวกศัตรูมาทำอะไรได้มากกว่าเดิม และดาบ lightsaber เนี่ยก็สามารถเลือกใช้ได้หลากหลายรูปแบบครับ ที่เห็นชัดๆคือ lightsaber เดียวแบบภาคก่อนหน้า lightsaber คู่ก็ยังมีให้ใช้ แต่ดูเหมือนว่าลีลาจะเฟี้ยวฟ้าวกว่าเดิม lightsaber แบบสองทางก็มีครับ และที่น่าสนใจคือ lightsaber สไตล์เดียวกับไคโลเลน การวาดดาบจะหนักหน่วงและรุนแรง สำหรับฉากในเกมนี้เนี่ยจะไม่ใช่ Open World นะครับ แต่ก็เป็นฉากที่กว้างพอสมควร และการเดินทางในฉากที่กว้างใหญ่ เราจะสามารถใช้พลัง Force เพื่อควบคุมสัตว์นำมาขี่ได้นะครับ ใครที่เคยติดใจในความมันของ Star Wars Jedi Fallen Order สำหรับภาคต่ออย่าง Survivor เนี่ย บอกเลยว่าไม่ควรพลาดครับ น่าจะมันขึ้นกว่าเดิมอีกนะเนี่ย ตัวเกมมีกำหนดวางจำหน่ายวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน ปี สองพันยี่สิบสาม โดยจะลงให้กับระบบ PlayStation ไฟว์ Xbox Series และ พี ซี แฟน Star Wars ไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวง สุดท้ายมาพูดคุยกันหน่อยดีกว่าครับ พูดถึงดาบ lightsaber อาวุธประจำตัวของอัศวินเจได เพื่อนๆชอบ lightsaber แบบไหนมากที่สุดครับ ดาบเดียว ดาบคู่ ดาบสองทาง หรือดาบแบบไคโลเรน และอยากให้เป็นสีอะไรดี บอกให้เรารู้สักหน่อย สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน เล่นเกมให้สนุก สวัสดีครับ